อืม
ครับผมก็ ต้องบอกว่า เพลงเพลงนี้เนี่ยโอ้เสียง <laughs> ขออนุญาตเชิญเจ้าตัวขึ้นมาเลยแล้วกัน
ช่องว่างหัวใจ เออ
guest บนเวที ขอเชิญ guest
เชิญคุณตุลเลยนะครับ
ใช่ใช่
เอาพวกเราขอเสียงปรบมือให้กับคุณตุลหน่อยครับ
ก็อย่างที่บอกไปครับผมว่าเหมือนเพลงเพลงนี้เนี่ย ตั้งใจ ทำขึ้นเพื่อ บอกคนที่มาเติมช่องว่างในหัวใจ <laughs> แล้วก็อย่างที่พี่โด่งถามเมื่อกี้นะครับว่าเหมือน ตัวตอนแรกเนี่ยก่อนการตั้งเพลงนี้ขึ้นมาเรา brief songwriter ว่ายังไงบ้าง ก็เลยอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่เอาไว้ใช้ขอแต่งงานครับ แต่งงานกันนะครับ
ขอยืมแหวนหน่อย ขอบคุณครับ
ตายแล้ว
ก็เคยคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แต่เคยคิดว่าถ้ามีวันนี้ผมจะคุกเข่าด้วยครับ
ตอนแรกจะบอกแม่วันนั้นแต่ว่าจังหวะไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราไปบอกพรุ่งนี้
แต่งงานกันนะครับ ขออนุญา พี่โด่งอะ ผมจริงเดี๋ยวค่อยนะ
คิ้วไหล
ก็ว่าทำไมบอกให้เชิญคนมาเยอะๆแล้ว ทำไมเร็วขนาดนี้ <laughs> แล้ว ผมเป็นคนบอกตลอดแล้วผมไม่ค่อยชอบแบบว่าให้เซอร์ไพรส์ยังไงให้ hint ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นชุดขาวอยู่ข้างล่างอ่ะตะกี้ก็เลยแบบ มันแปลกๆแล้วใส่ชุดขาว
อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับผมว่าเหมือน ก็คือใช้เวลาในการเตรียม ซีนนี้นานเหมือนกันเพราะว่าการที่เราจะให้เขาขึ้นมาบนเวทีได้เนี่ยเราต้องให้เขาเล่น MV ก่อน ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมให้เขาเล่น MV เพื่อจะได้เชิญขึ้นมาบนเวที
ตะกี้ <laughs> นี่ใครรู้มาก่อนบ้างอ่ะ ใครรู้มาก่อนบ้าง
เนี่ยมีไปรู้
โอเคครับ
ไปรู้เส้นรู้ น้องพีรู้พี่เล็กรู้
ขอบคุณครับ
พี่เหมก็รู้พี่เหมก็รู้
แล้ว ก็ขอบคุณที่เป็นความรักที่ดีให้ ตลอดมา ก็สัญญาว่าจะเป็นความรักที่ดีให้ที่สุดเสมอครับ
ขอบคุณนะครับ
ร้องเพลงด้วยนะครับมิวอย่าลืมร้องด้วยนะ
เอายังจะให้ร้องเพลงยังให้ร้องเพลงอีกเหรอ ขนาดนี้ยังจะให้ร้องเพลงเหรอมันจะมีอารมณ์ร้องไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันแล้วร้องเพลงด้วย
ลองได้ป่ะลองได้ป่ะ
ชอบอยู่ ลองได้ลองได้ครับ
จำเนื้อได้ป่ะ
ผมจำได้
นี่ พร้อมกันไหมพร้อมกัน
ได้ครับ
1 2 3
คือ มา
เธอเป็นเหมือนดังของขวัญบนโลกนี้ เธอทำให้ฉันได้เจอ
ที่ทำให้ฉัน ได้เจอกับ
กับ รักที่แสนดี
รักที่แสนดี
ขอเพียงมีเธอข้างกายให้เธอเป็นคนสุดท้าย
เติมช่องว่างหัวใจ ให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่
กับเธอ
ส่งเสียงให้กับมิวและตุลด้วยครับโอ้
จะเป็นลมแล้วเนี่ย ใครก็ได้มาช่วยหน่อยมันจะเป็นลม
ตุลครับ Congratulations ยินดีด้วยโอ้ยินดีด้วยมากยินดี
ขอบคุณครับ พี่รู้มาก่อนปะเนี่ย
ไม่รู้นี่รู้หน้างานเลย
พี่โด่งก็รู้พี่โด่งก็รู้
รู้หน้างานเลยจริงๆนะครับรู้หน้างานเลยจริงยินดีด้วยนะกับทั้งสองท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวขยับมาตรงนี้หน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้พี่บอกเลยตอนนี้โอ้พี่โด่งยังขนลุกหมดเลยนะจริงๆผมเซอร์ไพรส์และมันเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าที่แบบว่าคุณมาบรรยากาศแบบนี้นะครับสร้างความรู้สึกประทับใจให้กับพวกเราแฟนๆมิวเรียนทุกคนด้วยขอถามความรู้สึกของตุลนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่รู้มาก่อนเลยใช่ไหมครับวันนี้
ไม่รู้เลย
ผมไม่
ผมไม่รู้ผมนึกว่ามันจะอีกสักปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคือแบบ
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าเราก็เรียนรู้กันไปทุกวันมันมีเรื่องใหม่ๆช่วงนี้สองคนนี้ก็คือมีแบบ
ครับผม อืม
คุยงานกันตลอด
ครับ
ผมยังถามเขาเลยว่าไปทำเพลงตอนไหนทำไมแบบมีเวลาเพราะว่าผมคุยงานคุยแบบพี่มิวก็ประชุมผมก็ประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อัปเดตกันตลอดวันนี้มีกี่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้เลยว่าเขาแบบมีเวลาไปทำสิ่งที่
ครับ ครับตุลครับ
สวยงามอย่างนี้ขึ้นมาใช้เวลาตอนไหนแล้วก็
ครับผม
วันที่ไปถ่าย MV ผมก็ยังงงอยู่เลยแบบว่านี่จะถ่ายแล้วหรอมันยังไม่มีอะไรเลยนะทำไมมันเร็วขนาดนี้ครับ
ไม่แล้วตุลรู้ไหมว่าเพลงเพลงนี้แรงบันดาลใจหรือ inspiration ต่างๆรวมไปถึงที่หยิบเพลงนี้ขึ้นมาเขาแต่งเพื่อตุลเลยนะครับคุณรู้ไหมตอนที่เขาทำเพลงนี้
คือผมก็เชื่อว่าแบบ พี่มิวก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีคน support รอบตัวเยอะ
ครับ
มีคนที่รักเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนที่เขาก็ต้องแบบว่าใส่ใจคนที่เขาแบบคอยต้อง
อืม
take care อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือพอได้ฟังเพลงจริงแล้วผมรู้สึกว่าแบบถ้าเขาหมายถึงเราอ่ะเราก็แบบเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยอ่ะ
ครับผม ไอ้
แล้วเราก็
ครับ
คือเราไม่เคยแบบว่ามีใครทำอะไรอย่างนี้แบบว่า
อืม
ให้ขนาดเนี้ย
ครับผม
ครับผมก็ผมก็แบบรู้สึกว่า เราก็ต้องให้เขากลับคืนแบบว่าเป็นความรักที่ดี
ครับ อืม
ให้เขาได้สมกับที่เขาแบบให้เราให้ใจเราขนาดนี้
เอาพวกเราปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับโอ้โห ยินดีด้วยจริงๆนะครับในฐานะของพิธีกรในวันนี้พี่โด่งขอยินดีกับคู่คุณด้วยจริงๆนะครับมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจแล้วเวลาที่เราได้เห็นคุณสองคนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศที่ หลายๆที่เราเห็นตามโซเชียลต่างๆมันทำให้เติมเต็มหัวใจของพวกเราเช่นกันนะครับวันนี้รู้สึกดีมากๆที่ได้มาอยู่ใน moment แบบนี้กับคุณทั้งสองคนด้วย
ครับ
นะครับมิวครับ
ครับ
เซอร์ไพรส์คุณสำเร็จแล้วนะมิวนะ
ครับผม โล่ง
เซอร์ไพรส์คุณสำเร็จแล้วนะ
โล่งอกแล้ว อึดอัดมาตั้งครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน นี่ต้องบอกว่าเขาอย่างที่เขาบอกเลยนะเขาต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นทำเพลงนี้จนกระทั่งมาถึง moment ณวินาทีนี้ที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณในวันนี้
ย
หวังัว่า
นไปซื้อแหวนที่ญี่ปุ่นนะ
ว้า
ลุงนี้เชิญคนมาเยอะ ลุงนี้เชิญคนมาให้หมดเลยดีกว่า นึกแล้วทำไมเปิดเพลง
เดี๋ยวไว้ของจริงค่อยว่ากัน
เอ้ย โอ้ ถ้ามีบรรยากาศต่อเนื่องนะฮะหรือมีงานแต่งงานนะผมขอเป็นพิธีกรงานแต่งคุณเลยได้ไหมครับผม
เขาแอบดิวไว้แล้วด้วยนะน่ะเขาดิวไว้ 2-3 คนแล้วไม่รู้รีบมาได้ครับเราจะจัดงานละ4
โอ้ยสนุกนี่มันจะ
วัน 4 ประเทศ
4 วัน 4 ประเทศ
แต่งไปเรื่อยๆ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะพูดไม่ออกเลยตอนนี้
ถ้า4 วัน 4 ประเทศอาจจะต้องตั้งใจทำงานมากขึ้น
เอาล่ะวันนี้นอกจากจะได้มา premiere มิวสิกวิดีโอพร้อมแรกแล้วนะฮะครั้งแรกในประเทศแล้วก็โลกนี้นะครับมันเป็น moment ที่ผมรู้สึกว่าไม่เคยคิดที่จะเกิดขึ้นมาก่อนด้วยนะฮะสำหรับคุณทั้งสองคนในวันนี้ที่เป็นเซอร์ไพรส์นะครับในเซอร์ไพรส์ให้พวกเราได้เห็น อีกหนึ่งคู่ที่เป็นความรักที่แบบจริงใจจริงๆเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆแล้วคุณมีความโรแมนติกอยู่ในตัวมากๆนะครับถามตุลอีกนิดปกติมิวเขาเป็นคนโรแมนติกขนาดนี้ไหมครับพี่อยากรู้
สุดๆเลยครับ
ไอ้ โอ้ย โอ้ยพอหนุ่มโรแมนติกด้วย
เรื่องงานเขาจริงจังยังไงเรื่องความรักเขาก็จริงจังอย่างนั้นเลย
พี่เขินแทน ครับผม
แบบก็เหมือนแบบไม่มีต้องแบ่งเวลาไว้ให้กับความสัมพันธ์ไว้อย่างดีเขาเป็นคนที่จัดการตัวเองได้อย่างดีมากอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเองจัดการเวลาได้ไม่เท่าไหร่ปีนี้ผมงานเยอะมากๆครับแต่ก็เขาก็ยังแบบว่าแบ่งเวลาดีมากแล้วก็ดูแลแบบผมได้อย่างดีมากๆเลยครับก็ขอบคุณ
ครับตุลครับ มิวเองมีอะไรอยากจะบอกตุลในวันนี้ไหมครับผมใช้คำนี้เลยว่าตอนนี้สักขีพยานของเราอยู่เต็มไปหมดเลยมีอะไรที่อยากจะบอก
มีในไลฟ์ด้วย
มีอะไรที่อยากเอาในไลฟ์อีกนะฮะมีอะไรที่อยากจะบอกตุลในวันนี้ครับ
ครับ ก็ดีใจครับผมที่ได้มาเจอกัน แล้วก็สัญญาว่าต่อไปนี้ก็จะ รักให้มากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ ย เอาละฮะขอเสียงปรบมือให้กับมิวกับตุลด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะฮะเก็บภาพบรรยากาศความ โรแมนติกในวันนี้ทั้งคู่นะทั้งสองคนเดี๋ยวตุลถ่ายภาพคู่กันหน่อยนะตุลนะ ยินดีด้วยมากๆเลยครับยินดีด้วยมากๆครับ ถ่ายภาพเลยครับผมถ่ายภาพเลยครับ Moment นี้ประทับใจมากๆนะครับ ฝากสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะนอกจากฝากเพลงแล้วช่องว่างหัวใจแล้วฝากมิวกับตุลด้วยนะครับโอ้ย เนี่ยพี่โด่งเขินไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะซีนต่อไปนะฮะ ซีนต่อไปขอเชิญผู้กำกับขึ้นด้วยนะฮะคุณกิษยานะครับแล้วก็คุณจินวราครับขึ้นถ่ายภาพเลยครับผู้แต่งเนื้อร้องครับผม คุณจินวรานะครับแต่งเนื้อร้อง แล้วก็คุณกฤษคุณกิตท่านเดียวนะครับคุณกิตเชิญครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับผมยืนไม่ได้ครับผมยืนไม่ไหวแล้วเนี่ยผมเขิน <laughs> ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับช็อตนี้ครับ one two three แล้วก็โอกาสนี้นะครับพี่โด่งขออนุญาตเชิญแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเป็น guest พิเศษของมิวกับตุลด้วยนะคุณคิมครับคุณชามแล้วก็คุณเจนด้วยนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะครับผมเรียนเชิญเลยครับ คุณกิต เดี๋ยวถ่ายภาพกับ guest ของพี่มิวด้วยเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะครับเรียนเชิญครับ มาเลยครับ มาเลยเรียนเชิญบนเวทีเลยครับมาเลย เอาละขอบคุณด้วยนะ guest ของเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับน่ารักมากๆเดี๋ยวตุลกับมิวอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ เหลือตุลกับมิวบนเวทีนะครับขอบคุณพี่กฤษด้วยนะครับที่มา น้องมอบดอกไม้ด้วย มีมอบดอกไม้ เอาดอกไม้มามอบให้ตุลกับพี่มิวด้วย โอเค อ่ะแล้วขออนุญาตอีกสักช็อตหนึ่งขอคุณแม่มาม้าครับมาม้าเรียนเชิญถ่ายภาพครับ มาม้า ถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึก moment นี้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่พิธีกรเองก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นครับ ถ่ายรูปเลยครับเป็นที่ระลึกในวันนี้เลย มาม่าฮะมาม่ารู้ไหมว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์นี่มาม่ายังไม่รู้เลยโอ้โหพี่มิวสุดยอด